สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสที่สี่นะครับ พบกันกับเดือนมกราสองห้าหกเจ็ดครับผม ก็วันนี้มีพระเปลือยๆเลยมาแบ่งปันสามร้อยบาท มีโอนมีปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มีโอนมีปลายทางเหมือนเดิม บอกเลยว่าสวย ปิดตามหมายเลขเหมือนเดิมครับผมตามรายการนะครับ ให้ตรงปกจะได้ตรงปกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยรายการที่หนึ่ง ในราคาสามร้อยบาทนะครับ มีโอนมีปลายทาง นี่ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ นี่เหลืองๆนี่นะเป็นขมิ้นเป็นอะไรนี่แหละครับ ลองดูนะ ไม่รู้นะครับ มาอย่างนี้ก็ไหลอย่างนี้นะครับ แต่สวยมาก นี่ เนื้อนี่แกร่งเลยนะครับ นี่ข้างหลังครับ นี่เลย ตามภาพนะครับ มวลสารจัดๆ เนื้อแกร่งๆสวยๆ รายการที่หนึ่ง นี่แบ่งปันสามร้อยบาทครับ มีโอนมีปลายทางเหมือนเดิมครับผม นี่หัวนี่เป็นเม็ดมันเป็นเม็ดประตูมเลยนะ สวยมาก สวยมากนะครับ นี่แกร่งอย่างนี้ รายการที่หนึ่งปิดตามรายการนะครับ สามร้อยบาท มีโอนมีปลายทางครับ รายการที่สอง นี่ มวลสารจัดๆอย่างนี้เลย นี่เลย ข้างหลังมีหนังสือ นะ แต่ไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ค่อยชัด นี่ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ เอาตามภาพนะครับ เอาตามภาพนะครับ นี่สวยๆเลย สวยมาก มวลสารจัดเนื้อแกร่ง รายการที่สองครับ รายการที่สาม นี่ เนื้อแกร่งๆมวลสารจัดๆ รายการที่สามนะครับ ติดตามรายการนะครับ ข้างหลังจะเป็นหนังสือนะครับ แต่ไม่ชัดนะครับ นี่ นี่เลย เป็นคาถาละคาถาชินบัญชร เออ ไม่ใช่หนังสือ เออ อ่ะ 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 เช้าๆไปว่ากัน รายการที่สามครับผม รายการที่สี่ครับ นี่ เนื้ออย่างนี้เลยนะครับ นี่ ข้างหลังเป็นคาถาชินบัญชร อันนี้ชัดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหม อ่านได้เลย นี่ เนื้อดำนะครับ เนื้อดำ นี่ รายการที่สี่ครับ รายการที่ห้าครับ นี่ เนื้อดำๆนะครับเนื้อดำมวลสารจัดๆนี่ข้างหลังเป็นคาถาชินบัญชรนะครับพออ่านได้นี่ครับผม สวยครับชัดเจนแกร่ง ติดตามรายการนะครับสามร้อยบาทมีโอนมีปลายทางเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับดูภาพเพิ่มเติมได้ รายการที่ห้าครับนี่ อ่ารายการที่หกครับ นี่เนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ สวยๆ นี่มวลสารจัดๆ นี่เลย รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดครับ นี่โอ้โห เป็นไงครับสวยสดสดสะสะใจนะครับพิมพ์ทรงเนื้อนี่เก่าแห้งสวยมาก นี่เลย รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดครับนี่มีแต่แห้งๆเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่อันนี้จะ มีรอยร้าวหน่อยนะครับแต่ไม่หักแต่ไม่หักนี่ นี่ไม่หักโอ้แตกมาถึงนี่เลยเนาะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า นี่ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนนะครับอันนี้ มันมีรอยนะครับสมมติไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาอันนี้ผม ใครอยากได้ใครปิดผมให้ฟรีนะครับตรงนี้นี่มีรอยนะครับแต่รอยร้าวนะครับ อ่าบอกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้นะครับใครอยากได้บอกครับ มาเดี๋ยวผมให้ฟรี อ่าอันนี้องค์นี้แทนนะครับหมายเลขแปด นี่สวยเลยนะครับ มีเม็ดมวลสารอะไรด้วยนี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลย ดูภาพดูอะไรครับสวยงามนะครับรายการที่แปดครับ รายการที่เก้าครับนี่ แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับเกศทะลุซุ้มมีหูเห็นไหมครับมีมวลสาร น้ำแห้งเลยนะครับเห็นไหมครับแห้งเลยนะครับแห้งเก่ามากมวลสารจัดๆ นี่เห็นไหมครับเม็ดดำเม็ดขาว เม็ดเขียว นี่ รายการที่เก้านะครับ นี่มี มีแดงๆด้วยไหมครับนี่ แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับแบ่งปันกันสามร้อยบาทเบาๆบ้านๆกันนี่มีโอนมีปลายทางนะครับ รายการที่สิบครับดูครับเนื้อพระแต่ละองค์แห้งเก่ามากนะครับพิมพ์ทรงสวยมีมวลสารสัจจะ ชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมแดงๆดำๆขาวๆนี่ลึกเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องใช้กล้องส่องก็เห็นเห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมมวลสารจัดนะครับมวลสารจัดครับชุดนี้แห้งๆเก่าๆสวยๆ ใน <coughs> ราคาสามร้อยบาทแบ่งปันกันแบ่งปันกันครับผม นี่ซุ้มๆนะครับสวยงามนะครับพิมพ์ทรงนี่แห้งเก่า รายการที่สิบครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ นี่เลยนะครับ เป็นไงครับ สวยครับชัดเจนนี่มวลสารใช่ไหมจัดชัดเจนแดงๆขาวๆอะไรนี่เห็นไหมครับเห็นไหม ต้องไปส่องดูครับเยอะครับเห็นแน่นอนมีแน่นอนครับมีแน่นอนมีมวลสารนะครับผมรับประกันเลยสวยแล้วก็แห้งเก่าด้วย นี่เขียวๆเห็นไหมครับนี่มวลสารจัดชัดเจนนะครับ เออ รายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบสองครับ นี่โอ้โห ดูครับแห้งๆเก่าๆนะครับนี่ ยุบย่นแยกได้นะครับมวลสารจัดๆนี่เลยชัดชัดเจน นะครับมวลสารนี่นี่ดูดีเม็ดขาวๆดำๆแดงๆเห็นไหมครับนี่นี่ มวลสารเยอะครับมวลสารดีนี่นี่ตรงนี้ก็มีนะครับแดงๆนะครับ นี่แห้งๆเก่าๆมวลสารจัดๆนะครับ นี่สิบสองครับ สิบสามครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ เก่าได้ใจจริงๆ อืม นะมีอิฐแดงๆตรงนี้ด้วย นี่เลยนะครับนี่นี่แห้งๆเก่าๆนะครับนี่นี่เอียงให้ดูนะครับผิวพรรณดีมาก นี่แห้งๆเก่าๆมวลสารจัดๆนะครับแบ่งปันกันแบบเปลือยๆเปล่าๆอย่างนี้เลยไม่ต้องใส่กรอบสามร้อยบาทจะได้ไปส่องกันจะๆนะครับ อ่ารายการที่สิบสามครับผม รายการที่สิบสี่ครับนี่ สวยจริงๆครับสวยจริงๆแห้งๆกระจะนะครับ นี่ สามร้อยบาทครับผม นี่เลยนะครับสวยมาก รายการที่สิบสี่นะครับอ่าต่อกันเลย รายการที่สิบห้า นี่ เป็นก้านมะลินะครับ เป็นสมเด็จก้านมะลิครับสวยๆเลยนะครับกลัวหล่นกลัวหล่น นี่เห็นไหมครับ สวยมาก นี่มวลสารสัตว์ จะชัดเจนนะครับยุบย่นแยกแห้งเก่านะครับนี่เลย นี่ รายการที่สิบห้านะครับติดตามรายการนะครับสามร้อยบาทมีโอนมีปลายทางนะครับนี่ รายการที่สิบหกครับ นี่โอ้โห สวยจริงๆเลยดูดิครับ นี่ดูคราบเก่า เกาะกลุ่มสวยงามมากนะครับ นี่ พิมพ์ทรงนี่ไหลยกไหลแขนนะครับเม็ดเป็นตูมเลยนะหัว นี่ มวลสารจัดชัดเจนนะครับแห้งเก่านี่นี่ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ นี่ดูนะครับ ดูนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ ติดตามรายการนะครับนี่แห้งๆเก่าๆสวยๆทุกองค์ รายการที่สิบเจ็ดครับ นี่โอ้โห ผิวนี่เนียนมากเลยนะครับองค์นี้ <coughs> สวยครับสวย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 เนี่ยผมซูมมาดูจ้าๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับมวลสารจัดๆเนื้อแห้งๆสวยๆนี่เลยนะครับเนี่ยพิมพ์ทรงสวยงามมาก นี่เลยนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ด ปิดตามรายการนะครับสามร้อยบาทนะครับนี่มีมีโอนมีปลายทาง รายการที่สิบแปดครับนี่นี่นี่โอ้โห นี่นี่นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เนื้อสวยเนื้อแห้งเนื้อเก่านะครับนี่ เกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับสวยมากคมเกศนี่ตัดชิดขอบ นี่แห้งเก่านะครับ ได้มากเลย นี่รายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบเก้าครับ นี่นี่โอ้โหนี่นี่นี่เก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับดูดิครับ นี่มีดูคราบกงคราบเก่าหูนะครับนี่นี่คมมากเห็นไหมครับข้างเดียวเลยติดข้างเดียวเกลียดทะลุซุ้ม นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ หลวงปู่ไต่นะ ข้างหลังนี้เลยนะครับนี่คมชัดสวย เก่าแข้งเก่าแข้งเก่าเก่า มวลสารจัดจัดนี่รายการที่สิบเก้านะครับนี่เอียงนิดนึงนะครับเอียงนิดนึง ที่ ยี่สิบครับ นี่เลยนะครับเป็นไงครับสวยงามนะครับสวยงามสวยงามสวยงามชุดนี้สวยจริงๆครับสวยจริงๆอ่า ธรรมดาก็ใส่กรอบอะครับ นี่คนทำกรอบไม่อยู่นะครับ คือกลับไปเที่ยวปีใหม่สงสัยเมากันนะครับก็เอาขับพี่เขามาไลฟ์แบบเปื่อยๆนี่เลยบางคนก็ชอบเปื่อยๆนะครับจะได้ดูเนื้อดูอะไรกัน นี่ ดูครับสวยไหมครับนี่นี่ดูจะจะเนี่ยผมซูมให้ดูเนี่ยยุบย่นแยก แห้งเก่าสวยงามนะครับสวยงาม รายการที่ยี่สิบครับ นี่เบอร์โทรครับข้างล่างเบอร์โทรอ่าไว้ข้างบนเลยก็ได้อ่านี่จะจะเลย นี่ อ่ะดูครับดูครับความเก่านะครับคราบกงคราบนี่ ลักนะครับลอกนะออกไปแล้ว เก่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ดูครับนี่สวยงามนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับปิดตามรายการนะครับเอาตามความชอบนะครับเอาตามความชอบผมก็มาแบ่งปันบ้านๆอย่างนี้นะครับก็ ปิดได้เลยนะครับใส่กรอบกันเอาเองกรอบกันเอาเองนะครับ ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองนะครับ นี่ ดูนะครับว่าแห้งเก่าขนาดไหนพระ นี่มวลสารจัดชัดเจน ยุบย่นแยกนี่ปูไต่ด้วยนะครับ อืม สวยงามนะครับ นี่พระชาวบ้านนะครับบ้านๆนะครับบ้านบ้านๆพระบ้านๆนะครับ ก็มาแบ่งปันกันแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามนะครับนี่ดูกันเอาเองนะครับความแห้งความเก่านะครับนี่ถึงยุคขนาดไหนเนื้อนี่แกร่ง มวลสารนี่จัดนะครับนี่มีความแห้งความเก่าในตัวด้วย นี่เลย รายการที่ยี่สิบสามครับ แบ่งปันนะครับสามร้อยบาทมีโอนมีปลายทางนะครับเอ็ดเกตจะเอียงนิดนึงเห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่ ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสี่ครับนี่โอ้โหเป็นไงครับสวยไหมสวยนะครับพิมพ์ทรงสวยมาก เป็นพระเก่าพระเก็บของชาวบ้านนะครับพระชาวบ้านนะครับนี่ แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ก็แบ่งปันกันครับแบ่งปันกัน รายการที่ยี่สิบสี่ครับ มา รายการที่ยี่สิบห้าครับนี่ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับพระ นี่ความแห้งความเก่าเห็นไหมครับนี่ ลึกของฐานของพิมพ์นะครับซอกโครงซอกแขนเสียนเห็นไหมครับเกศทะลุซุ้ม นี่ สวยงามนะครับแห้งเก่ามากมวลสารจัดชัดเจน นี่เลยรายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่เกศทะลุซุ้มเลย รายการที่ยี่สิบหกครับนี่ นี่เลยนะครับนี่โอ้โหเป็นไงครับสวยงามมากสวยงามมาก นี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ นี่คราบเก่าๆอย่างนี้เลย ยี่สิบหกครับผม ยี่สิบเจ็ดครับต่อเลยนี่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูจะๆเลยไหมครับดู ลักนะครับที่ลอกออกไปเนี่ยเป็นเกาะเกาะเกาะกลุ่มกลุ่มนะก็คืออายุงานนะครับตามอายุงานครับร้อยกว่าปี ลักลอกนะครับ นี่เป็นพระชาวบ้านสวยๆเป็นพระชาวบ้านนะครับสวยๆ แบ่งปันกันสามร้อยบาทโอนได้ไปทางได้เบอร์โทรข้างล่าง ไอ ดี ไลน์ข้างล่างนะครับนี่ ปิดก็ตามรายการที่ผมบอกนะครับจะได้ตรงปก นี่สวยๆเลยนะครับนี่คือรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ นี่เป็นพระเก่าพระเก็บพระชาวบ้านนะครับพระชาวบ้านนะครับดูด้วยครับ นี่มีคราบเก่าคราบเก็บนะครับ เนื้อผ้านี่แห้งมากนะครับ นี่ความแห้งนะครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ รายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับนี่ โอ้โหตัวนี้เก่ามาก อยู่ที่การเก็บนะครับอยู่ที่การเก็บไม่ได้ใช้เลยนะครับวางไว้นะครับนี่ นี่อะไรสภาพเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับกุก่อนเป็นธรรมชาตินี่ยุบย่นแยกนี่มีมิติขององค์พระนะครับ พิมพ์ทรงนี้ได้ครับสวยงาม นี่เลย ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้านะครับดูดูครับดูดิอุ้ยเกือบหล่นตายเลยสวยเลย นี่ทั้งแห้งทั้งเก่านะครับ ยี่สิบเก้าครับ สามสิบครับ นี่ สามสิบครับ นี่เลยนะครับนี่รายการที่สามสิบแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลย รายการที่สามสิบเอ็ดครับ นี่สามสิบเอ็ดนะครับตามรายการนะครับตามรายการแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลย ราคาสามร้อยบาทครับปิดได้เลยปิดได้เลยครับปิดได้เลยปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับนี่หมดแล้วก็หมดเลยเอาที่ตามที่ชอบเลยนะครับชอบองค์ไหนก็บอกตามหมายเลขให้ตรงนะครับรับรองตรงปกแน่นอนครับส่งไปรษณีย์นะครับส่งไปรษณีย์ นี่ รายการที่สามสิบสองครับ นี่เลยนะครับ อันที่สามสิบสามครับ โอ้โหดูครับ ความเก่านะครับคราบ นี่ ทะลุซุ้มนะครับเกรดมวลสารจัดชัดเจนนะครับนี่ รายการที่สามสิบสามนะครับ หลังเป็นปูไต่เลยนะครับนี่ยุบย่นแยกเลยนะครับ นี่สามสิบสามนะครับ สามสิบสี่ครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่เลยแห้งๆเก่าๆสวยๆอย่างนี้ทุกองค์นะครับนี่ ปิดได้เลยนะครับ นี่ เป็นพระชาวบ้านที่มาแบ่งปันกันนะครับคลิปนี้ราคาสามร้อยบาทนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามมากแห้งเก่าถึงยุค สามสิบสี่ครับ สามสิบห้าครับนี่ นี่แห้งๆเก่าๆยุบย่นแยกนะครับ นี่เลย นี่ สามสิบห้านะครับ สามสิบหกครับนี่ สวยงามชัดเจนนะครับ นี่สามสิบหกครับ สามสิบเจ็ดครับนี่เลย สวยงามนะครับชัดเจนมากเกรดคมมากนะครับพิมพ์ทรงสวยเนื้อแห้งเนื้อเก่านะครับเป็นพระชาวบ้านที่แบ่งปันกันมวลสารจัดดูเลยครับความแห้ง ของพระนะครับ นี่ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สามสิบแปดครับ นี่ดูคราบนะครับลักเลิกลอกแล้วก็เก่าแห้งสวยสะใจมาก นี่เลยนะครับ ความเก่าความแห้งขององค์พระนี่ถึงเลยได้ใจมาก สามสิบแปดนะครับ นี่ สามสิบเก้าครับนี่เลย นี่มีคราบเก่าๆอย่างนี้นะครับทำให้รู้เลยว่าเก่าครับ นี่ ครับผม ว่าเก่าครับว่าแห้งนี่ว่าถึงยุคครับผมว่าสวย <laughs> อ่าสามสิบเก้าครับสามสิบเก้านี่เลยนะครับปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการสามร้อยบาทครับมีโอนมีไปทางนะครับผม นี่ สี่สิบครับ <coughs> รายการสุดท้ายนะครับมีสี่สิบรายการนี่ นี่มีคราบเก่าๆสวยๆอย่างนี้ทุกองค์เลยนะครับ แบ่งปันกันแบ่งปันกันสบายๆตามสบายนะครับพระบ้านๆพื้นๆบ้านๆแบ่งปันกันไปใช้นะครับ โอเคกดติดตามนะครับนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้แบ่งปันในราคาสามร้อยบาททุกรายการนะครับขอบคุณครับ